สวัสดีครับ ผมภาติยานิ่มน้อยนะครับ Provincial Director Miss Grand ประจวบคีรีขันธ์ครับ แล้วบวกกับสมุทรปราการด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับ ในวันแรกเลยนะครับสำหรับงานกาล่าผ้าไทยนะครับ อัตลักษณ์วัฒนธรรมของความเป็นไทยนะครับ ก็ได้สปอนเซอร์หลักนะครับมาร่วมงานนะครับ ก็จะมีดรควางนะครับ เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวนะครับ ทีละท่านเลยขออนุญาตนะครับครับผม
สวัสดีค่ะ ดรมนัสพันธ์จตุพันธ์นะคะ เป็นผู้บริหารของคลินิกศัลยกรรมเสริมความงาม เอส แอล เค คลินิกค่ะ
ครับอ่าขออนุญาตเป็นท่านต่อไปเลยครับ คุณแม่ดาวครับ
สวัสดีค่ะ รัชนีดมเบียร์จาก Star Salon and Massage หัวหินนะคะ
ครับ แล้วขอเป็นอ่าเป็นคุณแม่ที่เป็นที่ปรึกษาของน้องใหม่ในกองประกวดครับ
ค่ะอาจารย์พุทธิยาพันแสงนะคะ อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำค่ะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของกองประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ครับ เป็นผู้เป็นผู้ใหญ่ที่พี่ใหม่เคารพมากๆเลยครับ แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งท่านครับ เจ้าของสถานที่ครับ เราต้องมารู้จักกันครับนะท่านนี้ครับ
สวัสดีครับ วรพจน์บอลพฤกษ์วิบูลย์ครับ ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเดอะเกษตรหัวหิน ศูนย์ประชุมนานาชาติจุฬาภรณ์ครับ
อ่าครับ
อยากอยากอยากถาม
อ่าได้ครับได้ครับคุณพี่ได้ครับอ่า
อยากถามว่าความ
อ่าเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งครับอ่าโอ เคอ่าโอเคได้ครับ
No? Okay, it's fine. Right.
อยากถามว่าการตัดสินใจที่จะเป็น partner หรือเป็นสปอนเซอร์กับโรงแรม
ว้าว
เราตัดสินใจยังไงครับผม
เราต้องพูดให้แบบ ให้บอสณวัฒน์นะครับ ได้ยินด้วยนะครับ ว่าคุณใหม่เก่งแค่ไหน
ถามท่านนั้นเลยครับ
ขออนุญาตครับหมายถึงให้ก็ได้ครับคุณกวางหมายถึงให้ก็ได้ครับ
ก็ในส่วนของ Miss Grand นะคะของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทาง เอส แอล เค Clinic เองอะค่ะเป็นสปอนเซอร์มาทั้งหมด สี่ถึงห้า ปีแล้วค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมี พี ดี ที่ดี อย่างคุณใหม่เนี่ยก็จะใส่ใจนางงาม ก็จะทำให้ทางจังหวัดอะค่ะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงของความงามเกิดขึ้น
ครับนี่นะครับก็เป็น
ค่ะ
สี่ ปีซ้อนการันตีเลยว่าจัดใหญ่ทุกปี เพราะว่าดรขวางท่านนี้นะครับก็มีคลินิกนะครับ เอส แอล เค คลินิกทั้ง สาม สาขานะครับก็จะมีที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมือง แล้วก็หัวหินแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับก็เป็นวันควรสำคัญในการจัดงานทุกปีที่ผ่านมานะครับก็ขออนุญาตขอบคุณผ่านสื่อทางด้านนี้เลยนะครับขอบคุณครับแล้วก็จะมีอของคุณแม่ดาวด้วยนะครับก็เป็น main sponsor ของปีนี้ของคุณใหม่เหมือนกันนะครับก็เป็น Star Spa and Massage แล้วก็คุณบอลเนี่ยแหละครับก็เป็นการขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ครับถึงบอกเลยว่าปีนี้ทำไมคุณใหม่ถึงแบบจัดงานได้ยิ่งใหญ่แล้วก็มีงานรอบต่างๆแล้วมีพี่สื่อมาด้วยมีการโปรโมทแล้วเดี๋ยววัน final เนี่ยก็จะมีน้องกชเบลน้องเอมมาด้วยแล้วก็มีครอบครัวแกนอินเตอร์คือภูมิใจมากและทำให้พี่ๆที่ support น้องๆทุกคนที่เนี่ยครับภูมิใจเช่นเดียวกันครับ
แล้วทางโรงแรม
ครับ
เดอะเกษตรหัวหิน
ครับ
การตัดสินใจกับ ทำงานกับทาง พี ดี เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับผม ก็ต้องต้องบอกว่าก่อนอื่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราเห็นตัวอย่างที่วัชรี
ครับ นะครับ
นะครับแล้วก็ได้ connection จากเอ่อจากวัชรีเนี่ยแหละครับ ก็เลย มี make decision ว่าเอ๊ะเราเห็นแล้วว่าศักยภาพของทางฝั่ง พี ดี ท่านเนี้ครับสามารถที่จะเอ่อส่งต่อพวกเราได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งธุรกิจนะครับ ไม่ว่าเรื่องเป็นเรื่องเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยทางฝั่งพวกเราเนี่ยอยากจะสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวของที่หัวหินให้มันบูมขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่คุณดาวแจ้งเมื่อสักครู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ beauty pageant นะครับ ซึ่งหัวหินก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นมีน้องๆสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ ก็ตรงเนี้ยก็ ทำให้เป็น decision ที่ที่ตัดสินใจว่าเราขอร่วมด้วยดีกว่านะครับ แล้วก็
อืม
หลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องพักนะครับ แล้วก็เรื่องของสถานที่เราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะสนับสนุนเรื่องนี้ครับผม ครับ
พี่ใหม่ครับเห็น
ครับ
ปีนี้เราก็จะชูซอฟต์พาวเวอร์เรื่องผ้าไทยเรื่อง
ครับ ครับ
อ่าศิลปะของหัวหินของประจวบมากขึ้นอยากให้พูดถึงซอฟต์พาวเวอร์
ครับ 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 ครับเพราะว่าพี่ใหม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นเวทีแรกเลยแล้วก็กระแสตอนนี้ครับก็จะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมผ้าไทยชุดไทยเดี๋ยวเราเปิดศักราชเวทีแรกของ Miss Grand Thailand ถือว่าเป็นสองจังหวัดแรกของพี่ใหม่นะครับพี่ใหม่ก็ถือลิขสิทธิ์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วตั้งแต่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับปีนี้จัดสองจังหวัดพร้อมกันก็เดี๋ยวลองดูว่ารอบ final ครับตื่นตาตื่นใจแปลกตาแน่นอนสร้างความแปลกใหม่นะครับให้ถูกใจหลายๆคนและสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องถูกใจที่สุดก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทททท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ใหม่บอกเลยว่าโชว์เปิดครั้งนี้ท่านท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านต้องชอบแน่นอนนะครับก็มีท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำคือทุกท่านรวมกันหมดรวมถึงที่ปรึกษาการนายกท่องเที่ยวหัวหินชะอำนะครับพี่ขาวคุณวาสนาศรีกาญจนานะครับวันนี้พอดีท่านติดภารกิจท่านนี้ก็จะเป็นท่านผู้ใหญ่ที่คุณใหม่เคารพมากแล้วก็ดูแลคุณใหม่มาโดยตลอดครับ กำลังที่สำคัญที่สุดของของคุณใหม่ก็คือผู้ใหญ่ในจังหวัดครับ
พี่ใหม่ครับรู้สึกยังไงเพราะว่าเราเป็นเวทีแรกของ
ครับ
ของประเทศของในปีนี้ด้วยและก็กระแสดีด้วย
ครับ ครับ
ทุกคนก็จับตามองขนาดต่างประเทศก็ยังน้องๆนางงามก็ยังจะบินมาร่วมในวัน
ครับ
final รู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากเพราะว่าเราก็ถือว่าเราเราอยู่ในครอบครัว Miss Grand Thailand มาอยู่แล้วเราจะรู้แล้วว่าของพี่ใหม่ก็จะทำรักษามาตรฐานดีขึ้นดีขึ้นขยับไปเรื่อยๆนะครับเอาเท่าที่เรามีความสุขนะครับการเป็น พี ดี สุดท้ายแล้วเป็น พี ดี ต้องมีความสุขใช่ไหมครับคุณณวัฒน์บอกได้ได้ได้กำไรเป็นเม็ดเงินอยู่แล้วแต่ต้องได้ความสุขด้วยก็ทำเต็มแรงนะครับโชคดีปีนี้แรงใหญ่หน่อยเพราะสปอนเซอร์ใจดีเยอะครับก็ อยากทำให้ดีที่สุดครับเพราะที่จับตามองจริงๆแล้วก็ขอบคุณสื่อพี่ๆจริงๆที่แบบปีนี้ผู้ใหญ่ชอบคุณใหม่มากเลยครับบอกว่าลงสื่อเร็วมากแล้วสื่อแบบทุกสื่อทุกช่องที่มาประทับใจมากขอบคุณจากใจจริงๆครับ
พี่ใหม่อยากได้อยากได้ลูกสาว ในบริบทไหนบ้างครับสองวงเลยเพื่อจะให้กระตุ้นให้น้องๆมีไฟในการที่จะ
อ่ะ โอเค
fighting ในวัน final
ครับจริงๆแล้วมันมี สี่ บี นะครับแต่ว่า ทุกท่านก็จะทราบกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดก็รู้นะครับเราพูดกันเลยแต่ถามว่าครบแต่ว่ามันก็จะมีเป็นขั้นบันไดของการครบนะครับเพราะว่าเราเลือกที่น้องต้องไม่เหนื่อย พี ดี ต้องไม่เหนื่อยคุณณวัฒน์ happy ด้วยบอสเราต้อง happy ด้วยเข้าไปประจวบกับสมุทรปราการจะไม่เป็นตัวแถมนะครับเวลาไลฟ์สด TikTok เวลาไลฟ์สดช่องต่างๆต้องมีสมุทรปราการต้องมีประจวบต้องมีหลักแสนนะครับเหมือนเหมือนเหมือน พี ดี ร่วม พี ดี หลายๆจังหวัดนะครับที่แบบโอ้แสนหนึ่งก็มีเดี๋ยวปีนี้จะมีประจวบสมุทรปราการมาอยู่บนเวทีแล้วแข่งกับภูเก็ตเขาบ้าง
อ่
นะครับพยายามตั้งใจครับมี business เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับแล้วก็บวกด้วยสวยด้วยนะครับแล้วก็เก่งแล้วก็ body ครับแต่หมายบอกเลยว่าเราเป็นเวทีแข่ง business จริงๆนะครับใครมีน้อยต้องพยายามคนที่ไม่มีเลยไม่ใช่ว่าหมายจะตัดทิ้งนะครับแต่ต้องมีความพยายาม มากกว่า นะครับมากกว่าคนอื่นเรื่อยๆจนเห็นได้ชัดนะครับแต่สุดท้ายแล้วพี่ใหม่มีสองโมงแหละครับถ้าน้องทำการบ้านดีๆนะครับก็ business สักหนึ่งก็คงไม่น่าเกลียดนะครับอีกอันก็ business บวก beauty ฉ่ำๆสักหน่อยอยากได้ประมาณนี้ครับ
ครับสุดท้ายให้ฝากวัน final นะครับ เพราะว่าใครสนใจสามารถซื้อบัตรหรือ walk in ได้ยังไงครับ
ได้ครับสำหรับวัน final เราจัดที่โรงแรมเดอะเกษตรหัวหินนะครับเวลานะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับก็บัตรซื้อทางช่องทางเพจนะครับมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็สมุทรปราการตอนนี้น่ารักมากทีแรกว่าจะขายบัตรหนึ่งแถมหนึ่งถึงวันที่สิบหกขายจนถึงหน้างานเลยครับหนึ่งแถมหนึ่งมาเลยครับบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทได้สองที่นั่งเลยถ้าเกิดใครใจดีอยากดูแบบชิดใกล้ พี ดี นางงามน้องกฎชเบลน้องชเอมบัตรใบละ ห้าพัน บาทได้สองที่นั่งเดี๋ยวแม่ใหม่เสิร์ฟไว้ให้ด้วยค่ะอ่าเมื่อจอยกันครับขอบคุณทุกๆคนนะครับฝากติดตามครอบครัวมิสแกรนด์ประจวบแล้วก็ผู้ใหญ่ในจังหวัดแล้วก็สปอนเซอร์ใจดีของพี่ใหม่ เอส แอล เค Clinic นะครับอ่าสตาร์สปาซารอนนะครับแล้วก็เดอะเกษตรนะครับแล้วก็มีคุณวัชรีด้วยนะครับมีแซบไลท์ด้วยอีกหลายๆท่านเลยที่เป็น main sponsor ในปีนี้ของพี่ใหม่ครับขอบพระคุณครับ